Momakin Channel
มีวันนั้นลูกค้ามาซื้อ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มาเจอร้านหนึ่งนะคะที่เป็นร้านขายข้าวหลามนะคะ แต่ว่าไม่ธรรมดาเลยมีข้าวหลามหน้าสังขยาด้วยนะคะป้าสุนีขายอะไรบ้างคะข้าวหลามอะไรบ้างเอ่ย
มี ข้าวหลามมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำแล้วก็มีไส้สังขยา
ข้าวหลามข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำไส้สังขยา
ค่ะ ค่ะ
ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
มีสังขยาก็มี50กับ35 3บอก100
อ๋อบอกละ50แล้วก็บอกละ35 3บอก100แล้วแต่ความเล็กใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ แล้วก็มีสีขาวสีดำนะคะ แล้วก็ที่โมเห็นนี่มีเป็นช็อตด้วย เป็นช็อตนี่ขายยังไงคะ
มีอย่างนี้50อย่างนี้ 35ค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่50แล้วก็นี้35นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เผาเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เผาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ลงราวตอน6 โมง 6 โมงเช้า
อ๋อ ขายอยู่ที่นี่ประจำเลยใช่ไหมคะอ๋ออยู่ตรงนี้ประจำเลยนะคะ กระบอกสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ขออนุญาตนะคะ นี่ เดี๋ยวเราซื้อกันเลย หนูชอบกินช็อตอะค่ะเอาแบบช็อตดีกว่าแล้วก็เอาเป็นหน้าสังขยา นี่เอาเป็นช็อต เอาเป็นเอา3กระบอกแล้วกันค่ะ
มีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำแล้วก็มีเป็นมะพร้าวอ่อนแล้วก็เป็นเผือก
อ้าวเหรอคะ
มีลูกชิดทุกบอก
อ๋อ มีอะไรบ้างนะคะที่เป็นช็อตข้าวเหนียวขาว
อันนี้เป็น จ้ะแล้วก็มีข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
แล้วก็เป็นอันนี้เป็น
มะพร้าวอ่อนเผือก
เผือกแล้วก็มะพร้าวอ่อนแต่มีลูกชิดทุกบอก
โอ้ อ๋อมีเผือกด้วย
ค่ะ
นะคะงั้นหนูเอาอย่างละอันเลยข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวแล้วก็มะพร้าวอ่อน ค่ะ ป้าหยิบให้หนูได้เลยจ้า อ๋อเขาจะแยกเป็นยางวงเอาไว้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนแล้วก็อันนี้เป็นเผือก
อ๋อ ค่ะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวขาว เฮ้ยไม่ใช่มีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำหนูชอบข้าวเหนียวดำ
ค่ะ ข้าวเหนียวดำเผือกไป2เนาะ
ได้ค่ะ อ่า แล้วก็เอาเป็น สังขยาค่ะ
มีขาวกับดำค่ะ
หนูเอาสีดำค่ะหนูชอบข้าวเหนียวดำ โอ้มีที่ตักด้วยนะจ๊ะแบบนี้ นะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวอ๋อเสียบอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
ค่ะเวลาไปถึงเปิดแล้วก็ช้อนตักทานได้เลยค่ะ
นี่ ช้อนตักทานได้เลยนะคะ
ถ้าเย็นๆบางทีถ้าประมาณ5 โมงถ้าขายหน้าร้านไม่หมดก็ไปขายหน้าโรงเรียนอนุชน
อ๋อขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะตรงนี้
ตรงนี้จาก ดีว่าตอนเช้าเลยแล้วก็ไปถึง4
ค่ะ
โมงกว่าๆจะจัดหาบไปขายหน้าโรงเรียนอนุชน
อ๋อตั้งแต่เช้าเลยประมาณ6 โมงจนถึง4 โมงเช้าเหรอคะ4 โมงเย็น
จะถึง4 โมงเย็นนะจ๊ะ
4 โมงเย็นถ้าขายไม่หมดก็จะไปอยู่ที่แถวหน้าโรงเรียนอนุชนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าหน้าโรงเรียนอนุชนเนี่ยประมาณ4 โมงกว่า
5 โมงไปถึงนู่นค่ะ
5 โมง 5 โมงจนกว่าจะหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเป็น ข้าวเหนียวดำที่เป็นสังขยาค่ะอันนี้ผ่าให้หนูได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เอาดำอย่างเดียวเหรอคะ
เอา ขาวก็ได้ค่ะเอา กระบอกใหญ่มีไหมคะ
บอกใหญ่มี50
เอาบอกหนึ่งค่ะเป็นดำปะคะ
เปิดจุกให้ผมดูหน่อย
ได้จ้ะ
นี่ข้างในเป็นสังขยาค่ะ เดี๋ยวเราจะ
ที่น่ากินเลย
ให้ป้าผ่าให้ดูเลย ค่ะ ขายทุกวันเลยใช่ไหมคะป้าสนีโอ้เสร็จแล้ว
เปิดเลยครับ
ในไส้ก็มีเหรอคะนี่เป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราชิมกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ข้างบนค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นสังขยา
เปิดจริงเปิดจริงๆเลยครับ หมายว่าเปิดครึ่ง เออ
นี่ สังขยาค่ะดีค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะขออีกท่าน
ได้
ค่ะเดี๋ยวคิดตังค์ให้หนูได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆผ่านมาที่นครสวรรค์ก็ขอเชิญที่ร้านข้าวหลามแม่สุนีได้เลยนะคะ
ทั้งหมด 200ค่ะอันนี้ด้วย
ค่ะ200 บาท ได้เลยค่ะก็บอกไม้ไผ่มาจากไหนอะคะ
บอกไม้ไผ่มาจากจังหวัดตากค่ะ
อ๋อมาจากจังหวัดตากเลย นี่ค่ะนี่เป็นสต็อกกระบอกไม้ไผ่นะคะ อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็มีลุง เลื่อยกระบอกไม้ไผ่นะคะมีลุงเลื่อยกระบอกไม้ไผ่ อ๋อนี่ กำลังเลื่อยเลยนะคะ นี่ เป็นกองอย่างนี้เลยค่ะสวัสดีคุณลุงด้วยนะคะ <laughs> นี่เป็นกองอย่างนี้เลย นี่ แล้ว ขอบคุณค่ะ
ก่อนขายที่หน้าโบลิ่งตรงตีนสะพานเดชา
อ๋อ ขายมากี่ปีแล้วคะ
แล้วก็อายุ20ขายยาวตลอด
อ๋อขายยาวตลอดเลยนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่มาดูตรงนี้ดิ เป็นสังขยาค่ะไม่เหมือนใครเลย นี่ ชิมเลยนะ นุ่มมากเลยค่ะเวลากดลงไป มีใยข้าวหลามด้วย ดูนะคะ กินเลยนะ อร่อย เข้ากันมากเลยค่ะเหมือนเรากินข้าวเหนียวสังขยาเลยนะคะนี่ดูดิ แต่ข้าวเหนียวตัวนี้หอมอร่อย กระบอกนี้50 บาทนะคะ อ๋อ นี่ พอด้านหน้าเป็นสังขยาแล้วข้างในก็เป็นสังขยานะคะ
จะรถใส่ไปได้ไงวะเนี่ย
ยังไม่หมดนะ อยู่ข้างในเต็มเลยอะดูดิ นี่
อืม
ก็คือได้กินสังขยาทั้งอันเลยอะ เอ๊ะกะทิเยิ้มเลย โอ้ นะคะเดี๋ยวเราชิมกันตรงนี้เลยแบบหน้าๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวขาวค่ะ นุ่มมาก อร่อย เค็มหวานกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากเดี๋ยวนี้จะให้แม็กชิมนะคะ
ใช่เหรอเออหา
อร่อยอ่ะเนี้ยแม็ก
เยิ้มอ่ะ
ฮะ
เยิ้มดิ
อร่อยเนาะ
อืม
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะอันนี้แบบ original ข้าวเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็มีถั่วด้วย มีถั่วแดงหรือถั่วดำเนี่ยค่ะ อยู่
ถั่วดำ
ถั่วดำใช่ไหมคะถั่วดำอย่างเดียวเลย อันนี้อร่อยมากๆเลย มีความถึงกะทิถึง เครื่องเลยนะคะอร่อยมากเลยเข้มข้นแล้วก็ข้าวเหนียวนุ่มมากเลย
อ่ะ
ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อันนี้เบอร์ติดต่อ